เราจะเดินไปเที่ยวหมู่บ้านมอญนะครับ เขาบอกว่าอยู่ห่างจากโรงแรมไป 2 กิโลเมตร เดินทางเท้า ถ้าไปต้องใช้ 4 wheel ซึ่งคงจะไม่ไหว เราไปลองเดินดูกันนะครับ ไปกับ 4 กิโลเมตร นี่ครับสภาพทางตอนนี้ยังพอได้นะครับ ช่วงต่อไปเขาบอกว่าอาจจะเดินลำบาก นี่ครับทางเดินลงเขาครับ โอ้ป้ายบอกมีเป็นระยะระยะครับ นี่ครับ ทางเดินถนนชักไม่ดีแล้วครับ อย่างนี้ต้องใช้มอเตอร์ไซค์หรือว่าโฟร์วิวรถกระบะใหญ่ๆ นี่ครับ ทางชักจะเข้าป่าแล้วครับมาเดินป่าว่ะทางนี้เดินได้อย่างเดียวหรือมอเตอร์ไซค์แล้วครับ กระบะไม่ไหวเหมือนกัน แต่ก็มีอีกทางหนึ่งต้องใช้โฟร์วิวโอ้โหนี่เรายืนบนเขานะครับเนี่ย นี่ครับทางเดินนี่อยู่บนเขาข้างล่างเป็นแควน้อยครับ มาถึงจุดชมวิวแล้วครับ โอ้ข้างล่างนี่มีหาดทรายด้วยครับ นี่เป็นทางเดินอยู่บนเขาเลยครับเนี่ย เดินอย่างเดียว รอยมอเตอร์ไซค์ยังไม่เจอเลยครับ มาถึงแล้วครับ ซุ้มประตูทางเข้าหมู่บ้าน นี่มีหมู่บ้านมอญครับ อยู่ในป่า มองจากข้างบนมองไม่เห็นครับ นี่หมู่บ้านนี้มีสถานีการแยกขยะด้วยครับว้ามีถุงแยกขยะเต็มไปหมดเลยครับ มาถึงริมแม่น้ำแควแล้วครับ ว่ามีที่พักสำหรับนักท่องเที่ยวด้วย ว่าสวยดีไหมครับ โฮมผู้เตยก็เป็นเจ้าของที่นี่ด้วยครับ หมู่บ้านมอญสงสัยไหมครับทำไมหมู่บ้านมอญนี่ไม่มีคน <laughs> ไม่เหมือนหมู่บ้านมอญทั่วไป เขาบอกว่าคนที่นี่นี่เขาไปทำงานอยู่ในแพกันครับ หรือทำงานที่อื่น กลางวันก็เลยไม่อยู่บ้านครับ ไปแต่เช้าทางขึ้นหมู่บ้านจากแม่น้ำครับ แม่น้ำแควน้อย หมู่บ้านมอญแล้วครับแทบไม่มีผู้คนเพราะว่าเขาไปทำงานกันครับ เจอแล้วท่านหนึ่งครับ สงสัยจะไปวัด นี่ อย่างนี้สะดวกกว่าคือวัดมอญนะครับ นี่ท่านผู้นี้เข้าไปในวัดนะครับ คงจะไปทำบุญ นี่วัดมอญครับ ทางลงเขาท่าทางจะลื่น นี่เดินลื่นมา3 หนแล้วครับ โชคดีไม่ล้มกลับ ทางก็เหมือนเดิมครับ ถ่ายให้ดูเฉยๆหมู่บ้านมอญแห่งนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ เนื่องจากว่าผู้คนไปทำงานกัน